เงินสดค่ะ
มีครับ
ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์มีครับ คุณวาทายได้เลยนะครับ
อืม อืม มีของกินอย่างพวกปลากระป๋องไหมคะ
ปลากระป๋องมีครับคุณวา
ขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ
เชิญคุณหยกเลยครับ
ค่ะ ทองค่ะ ทองมีไหมคะผู้จัดการ
ทอง มีครับคุณหยก
ทอง ฉันได้ทองอ่ะ ฉันได้ทอง ขอบคุณค่ะผู้จัดการ ทอง วันนี้โชคดีจริงๆ เสียใจด้วยนะวาฉันว่ารางวัลใหญ่มันก็คงหมดไปแล้วล่ะ แกก็คงจะได้แค่ ปลากระป๋องนี่แหละ
เอาละครับ ผมจะแจ้งว่าตอนนี้รางวัลใหญ่ของเราหมดแล้วนะครับ เหลือแค่รางวัลธรรมดาเท่านั้น
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว
ถ้าเหลือแค่รางวัลธรรมดา ผมขอไม่เล่นต่อก็แล้วกันครับ ได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็คุ้มแล้ว
ฉันก็ด้วยค่ะ ได้ทั้งเงินทั้งทองแล้ว ไม่เล่นต่อดีกว่า เสียเวลา
งั้นสรุปว่าพวกคุณทั้งสองคนจะสละสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นของรางวัลที่เหลือผมขอยกให้คุณวานะครับ
ขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ
รวมของรางวัลของเธอทั้งหมดแล้ว ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพวกฉันเลยมั้ง
ใช่ คงจะได้แค่ของถูกๆนั่นแหละ
นี่พวกเธอ ของทุกชิ้นมันก็มีคุณค่าของตัวเองหมดนั่นแหละ ถึงจะไม่ได้ราคาแพง แต่มันก็มีประโยชน์ในแบบของมัน
จ้า มีประโยชน์จ้า
มารับของรางวัลได้เลยนะครับ คุณวา
ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เอาของกินไปฝากพ่อด้วยดีกว่า
ยก
อุ๊ย โทรศัพท์เข้าอ่ะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ว่าเหรอคะ อยู่ค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวหยกบอกให้นะคะ
มีอะไรเหรอโยก
ผู้จัดการน่ะ เขาบอกว่าให้เธอเอาเอกสารไปให้เขาที่ห้องหน่อย
เอกสาร ที่เขาให้ทำเมื่อวันก่อนน่ะเหรอ
ก็คงใช่ละมั้ง
นี่เธอรีบไปเถอะ เดี๋ยวผู้จัดการเขาก็รอแย่
เออแต่
ไปสิ จะมาแต่อะไรอีก
ก็ได้ ผู้จัดการคะ วามาแล้วค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนะคะ ผู้จัดการคะ อยู่ไหมคะ งั้นวาขออนุญาตเข้าไปเลยนะคะ เอ้า ผู้จัดการไม่อยู่เหรอเนี่ย แล้วจะโทรตามเราลงมาทำไม นี่พวกเธอ
มีอะไรเหรอ
ฉันไปห้องผู้จัดการมา เขาไม่เห็นอยู่เลยอะผู้จัดการเขาได้บอกเธอไหมว่าเขาจะไปไหน
ก็ไม่เห็นโทรมาบอกนะ สงสัยน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง
หรอ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อะ พวกเธอ นี่พวกเธอเป็นคนทำเหรอ
อะไร พวกฉันทำอะไร
นั่นน่ะสิ พวกฉันจะไปกินของเธอทำไมล่ะ แต่อุ๊ย เดี๋ยวแสบคออ่ะ ขอน้ำหน่อยสิ สงสัยจะกินส้มเยอะไป
อุ้ยโยก พูดแบบนี้ได้ยังไง พูดแบบนี้ก็โป๊ะหมดนะสิ
อุ๊ย จริงด้วย ลืมตัว
นี่พวกเธอต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ของรางวัลที่พวกเธอได้ไป มันยังไม่พอหรือไง ถึงต้องมาแย่งของของฉันอีก
ไม่ใช่หรอก
ถ้าไม่ใช่เราทำแบบนี้ทำไม
ก็เพราะคนอย่างเธอ มันไม่สมควรได้รับของพวกนี้ด้วยซ้ำ
เราไปกันเถอะโยก อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเลย
เราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่า
ไป
เป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เมื่อวานฉันเอาทองไปขาย แต่คนขายบอกว่าเป็นทองปลอม
เออเหมือนฉันเลยอะโทรศัพท์ที่ฉันได้ไป เป็นอะไรก็ไม่รู้ เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ติด
แต่ผู้จัดการเนี่ยนะ เจ้าของปลอมมาให้พวกเรา
เออ แล้วเงินที่เธอได้ล่ะ เปิดดูหรือยัง นี่มันแบงก์กาโม่นี่โยก
ใครมันทำกับฉันแบบนี้เนี่ย แกใช่ไหมที่สลับของของผู้ฉัน
สลับของ สลับอะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังจะมาแถอีกนี่แกคิดจะเอาคืนพวกฉันใช่ไหมฮะ
หยุด
หยุดโทษคนอื่นได้แล้วเพราะสิ่งที่พวกคุณได้รับมันก็มาจากการกระทำของพวกคุณนั่นแหละ
ผู้จัดการหมายความว่ายังไงเหรอครับ
เพราะว่าผม เห็นทุกอย่างที่พวกคุณทำหมดแล้วนะสิ
เยวานี่ก็ซื้อซื่อเนาะเชื่อแผนของเราซะได้
ใช่ ฉันเลยอยากเห็นหน้ามันจริงๆเลยว่ากลับมามันจะทำหน้ายังไง
ฉันก็เหมือนกัน นี่ผู้จัดการเห็นด้วยเหรอคะ
ใช่ ผมจับตาดูพวกคุณสองคนมาโดยตลอด จนทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วท่าแท้ของพวกคุณเป็นคนยังไง ทั้งเห็นแก่ตัวทั้งขี้อิจฉา เห็นใครมีความสุขกว่าก็กลั่นแกล้งเขาไปหมด ส่วนเรื่องของที่พวกคุณได้ไป ผมเป็นคนทำเองแหละ เพราะผมคิดไว้อยู่แล้ว ว่าพวกคุณจะต้องทำแบบนี้กับวา
พวกเราขอโทษครับผู้จัดการ
พวกเราขอโทษค่ะผู้จัดการ ว้าพวกเราขอโทษนะ
รู้จักขอโทษก็ดีแล้วครับ แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครเขาอีก เพราะพวกคุณอาจจะไม่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ผมสัญญาครับว่าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
หยกก็ด้วยค่ะหยกสัญญาว่าหยกจะทำตัวดีๆกับทุกคนเลยค่ะ
อ้อ แล้วโบนัสสิ้นปีนี้ของพวกคุณ ผมจะยกให้คุณวาทั้งหมด เพื่อเป็นการชดเชยในสิ่งที่พวกคุณทำกับคุณวา ตกลงตามนี้นะครับ
ก็ได้ครับ ไม่น่าไปกินของคนอื่นเขาเลย
จริง มีงั้นป่านนี้นะของได้ทั้งเงินได้ทั้งทองไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะคุณวา ยังมีให้ลุ้นอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ ผู้จัดการ
เชิญคุณหยกเลยค่ะ
ค่ะ
คุณหยกดึงเชือกได้เลยนะคะ
ค่ะ เชือกเปล่าเหรอเนี่ย
รอบนี้คุณหยกไม่ได้รางวัลนะคะ เชิญคุณฝนเลยค่ะ
เอาเส้นไหนดีนะ เส้นนี้ละกัน
ดีใจด้วยนะคะคุณฝน คุณฝนได้เงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ
5,000 เหรอคะ
ใช่ค่ะ 5,000 บาท
เฮ้ยนี่แค่ 5,000 เองเหรอเนี่ย ฉันอยากได้กล่องสีแดงมากกว่า
นี่ค่ะคุณฝน
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
เหลือแค่2เส้นแล้วนะคะคุณวา เลือกให้ดีนะคะ
ค่ะ
ว่า เป็นอะไรเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษทีนะ เมื่อกี้ฉันหน้ามืดน่ะ ก็เลยเซไปโดนเธอ
อืม ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าคุณวาไม่เป็นอะไรแล้ว ก็ดึงเชือกที่เลือกไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
รางวัลของคุณวาอยู่ในกล่องนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ
แสดงว่ากล่องสีแดงนั่นก็เป็นของหยกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ รางวัลของคุณหยก
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมของฉันนะคะ เชิญทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะผู้จัดการ เรานี่โชคดีจังเลยเนาะ คนหนึ่งก็ได้เงิน คนหนึ่งก็ได้ทอง
ก็ถือว่าพวกเรามีโชคอยู่แหละ
อุ๊ย ขอโทษทีนะ ฉันลืมไปว่าแกไม่ได้เหมือนพวกฉัน
ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยฉันว่าในนี้ก็น่าจะมีของที่ใช้ประโยชน์ได้นะ
หรอ แต่ฉันกลัวว่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะสิ เธอได้แค่กล่องลังธรรมดาธรรมดาไม่มีค่าอะไร ของข้างในก็คงจะเป็นแค่กรวดหินดินทรายละมั้ง
อย่าเศร้าไปเลยนะวา เรื่องบุญเรื่องวาสนา มันแข่งกันไม่ได้หรอก
เอ๊ะแล้วฉันจะเอาเงิน5,000ไปทำอะไรดีนะ
แหม แค่5,000หายใจเข้ายังไม่ทันหายใจออกก็หมดแล้วมั้งฝน นี่ ฉันนี่ได้ทองยังไม่พูดเลย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย หนักซะด้วย
เออหยก แกเปิดท้องให้ฉันดูหน่อยได้ไหม ฉันอยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้งนึงอะ
ทองก็เป็นทองนั่นแหละ แกจะตื่นเต้นทำไม ไม่เคยเห็นทองหรือไง
ก็ฉันอยากดูใกล้ๆอะนะนะนะแกเปิดให้ฉันดูหน่อยนะ นะ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันเปิดให้ดู เฮ้ย หินเหรอ เฮ้ย ทองของฉันมันกลายเป็นหินไปได้ยังไงเนี่ย
เห็นกล่องแดง ฉันก็นึกว่าแกจะได้ทอง ที่แท้แกก็ได้แค่หินเนี่ยนะโยก
ไม่จริง ฉันต้องได้ทองสิ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
เฮ้ย นี่มันทองนี่ แกได้ทองเหรอวะ อืม ฉันก็คิดว่าทองจะอยู่ในกล่องแดงซะอีก
เป็นไปไม่ได้ ทองมันจะไปอยู่ในกล่องลังเน่าๆของแกได้ยังไงเยวา แกขโมยทองฉันไปแน่เลย
จะบ้าหรือเปล่าหยก ฉันจะทำแบบนั้นทำไม
ก็เพราะแกอยากได้ทองของฉันไง แกก็เลยแอบมาสลับไปใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะหยก
แล้วมันไปอยู่ในกล่องของแกได้ไง ทองมันมีขาเดินไปเองได้เหรอ
ฉันนี่แหละเป็นคนสลับไปเอง ฉันเป็นคนสลับหินกับทองในกล่องของพวกเธอเอง
ผู้จัดการ ว่า เป็นอะไรเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไร
ฉันขอโทษทีนะ พอดีฉันหน้ามืดน่ะ ก็เลยเซไปชนเธอ
ถ้าคุณวาไม่เป็นอะไรแล้วก็ดึงเชือกที่เลือกไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่แกทำแบบนี้จริงๆเหรอหยก ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำแบบนี้ได้
ฉันขอโทษนะคะผู้จัดการ เป็นเพราะความโลภของฉันเองละค่ะ อย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ
เธอไม่ควรอยากได้ของของคนอื่นนะหยก เพราะการที่เธอทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากขโมย
ค่ะผู้จัดการ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ว่า ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ควรทำแบบนี้กับแกเลย ฉันขอโทษนะวา
ฉันให้อภัยแกได้นะโยก แต่แกต้องสัญญากับฉันว่าแกจะไม่ทำแบบนี้อีก
ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีก ขอบคุณมากนะ ที่ให้โอกาสฉัน
ไม่เป็นไร
นี่แหละนะ อย่าอยากได้อยากมีของคนอื่น เพราะอะไรที่ไม่ใช่ของเรา พยายามแค่ไหนก็มีแต่จะสูญเปล่า สุดท้ายก็จะได้มาแต่ความทุกข์เท่านั้น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน